สืบทราบมาครับก็ไม่ธรรมดากับการชื่นชอบรถ2ล้อ
เหมือนเป็นการปลดปล่อยแบบเหมือนแบบเราเบื่อกับชีวิตในกรอบสี่เหลี่ยมเนาะในสนามบอลในสนามหญ้าอย่างเงี้ย
เป็นคำตอบที่ถูกครับ
เอา
ซูซูกิชนะมากกว่า
เอาได้สองแล้วไง
โอ้โห
จบพอแล้วแค่นี้ได้ไหมเอาสองข้อพอใจ
อ๋อพอใจแล้ว โอ้มักน้อยเกินไป ช่วง GP Race Access ช่วง GP Race Access นะครับวันนี้ผมมานั่งอยู่ที่สนามฟุตบอลของเมืองทองนะแต่ว่าไม่ได้มาคุยเรื่องบอลฮะนัดกับอดีตนักเตะทีมชาติไทยอดีตกัปตันทีมเมืองทองโค้ชโอ๊ตณัฐพร พันธุ์ฤทธิ์ไว้นะครับหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเนี่ยชื่นชอบมอเตอร์ไซค์ตัวยงเลยฮะจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามไปคุยกับโค้ชโอ๊ตณัฐพรกันเลยครับตามมาครับ เอาละครับแล้วตอนนี้มาอยู่กับเขาเรียบร้อยครับพี่โอ๊ตณัฐพร พันธุ์ฤทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คืออดีตนักเตะทีมชาติไทยกัปตันทีมชาติไทยกัปตันเมืองทองแล้วก็ค้าแข้งหลายทีมปัจจุบันต้องเรียกโค้ชโอ๊ต
ก็ต้องเรียกโค้ชแล้วครับเพราะว่าเป็นโค้ชเต็มตัวแล้วครับมา 3 ปีแล้ว
นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมาถึงสนามฟุตบอลมาถึงถิ่นของพี่โอ๊ตเนี่ยเมืองทองแต่ผมขออนุญาตไม่คุยเรื่องบอล
ได้ครับได้ครับนึกว่าจะมาเตะบอลด้วย
ได้ไหม ไม่ได้เรามาคุยเรื่องของ World of Speed
ได้ครับ
GP Race Access สืบทราบมาครับอดีตกัปตันทีมชาติไทยคนนี้เนี่ย สมัยหนุ่มๆค้าแข้งก็ไม่ธรรมดากับการชื่นชอบรถ2ล้อ
ใช่ครับผมก็มันก็เป็นเหมือนเป็นการปลดปล่อยแบบเหมือนแบบเราเบื่อกับชีวิตในกรอบสี่เหลี่ยมเนาะในสนามบอลในสนามหญ้าอย่างเงี้ยก็เหมือนไปปลดปล่อยคือเหมือนขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เอาลมให้มันตีหน้าเข้ามา
โอ
มันก็เล้ยแบบเหมือนแบบงานปลดปล่อยต่างๆแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่อันตรายนะกับอาชีพตัวเองจริงๆมันก็แต่ตอนนั้นคือใครห้ามก็ไม่ฟัง
ครับ อ้าว
ใครห้ามก็ไม่ฟังเพราะว่าทั้งภรรยาทั้งลูกก็ห้ามแต่ก็เรามีความสุขกับตรงนั้นแต่ก็ไม่ได้ขี่เร็วเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แต่ไม่ขี่เร็วแปลกไหม
ครับ เน้นความปลอดภัย
เน้นความปลอดภัยคือขี่ไปเรื่อยๆอุปกรณ์ต้องครบมีเสื้อกาดมีหมวกกันน็อกมีถุงมือมีทุกอย่าง
โอ้โหนึกภาพตอนหนุ่มๆก็หล่ออยู่แล้วแล้วถ้าใส่ชุดนักบิดยิ่งหล่อก็อีก
ครับ
ไหนๆพูดถึงเรื่องของจักรยานยนต์ MotoGP แล้วเนี่ยผมมีคำถามมา challenge ด้วย
ได้ครับ
5 ข้อครับพี่โอนะ
<laughs> ได้
5 ข้อเดี๋ยวดูณัฐพร พันธุ์ฤทธิ์จะได้เท่าไหร่ภาพพร้อมแล้วมาครับ GP Race Access Challenge ครับ GP Race Access Challenge ครับกับโอ๊ตณัฐพร พันธุ์ฤทธิ์นะ5 ข้อพร้อม
ครับพร้อมครับ
ข้อที่1ครับ MotoGP 2023 ครับ
ครับ
ฤดูกาลหน้านะ
อาหารฤดูกาลหน้า
แข่งกี่สนามครับ19หรือ20
ถ้าส่วนตัวผมมองว่าเลข19เป็นเลขที่สวยแต่ผมชอบ20ครับ
โอ้มีวิเคราะห์ด้วยวิเคราะห์เรื่องตัวเลข
ใช่ใช่ใช่
ชอบเลข20เป็นคำตอบที่ถูกครับ1คะแนนมา
โอเคดีกันแล้ว
ปีนี้19ปีหน้า
โหแสดงว่าคิดถูก
ข้อที่ 2 ครับ ระหว่างซูซูกิกับดูคาตินี่ก็เป็น 2 ทีมใน MotoGP
<laughs> อ่าฮะ
รถแข่งยี่ห้อใดชนะใน World GP มากกว่ากัน World GP คือนับย้อนไป 500 cc ด้วย
อ่าฮะก็
รุ่นใหญ่
เอาง่ายๆถ้าย้อนไปถ้ายุคผมนะ ที่ผมเคยดูนะครับดูคาติส่วนใหญ่จะเครื่องมีปัญหาความรู้สึกผมนะผมก็เลยเอาซูซูกิดีกว่า
ตอบว่าซูซูกิ
ใช่
แม้ว่าปัจจุบันดูคาติจะแรง
ใช่
เป็นคำตอบที่ถูกครับ
โอ้ย
ซูซูกิชนะมากกว่า
เอาได้สองแล้วไง
โอ้โห
จบพอแล้วแค่นี้ได้ไหมเอาสองข้อพอใจ
อ๋อพอใจแล้ว โอ้มักน้อยเกินไป ข้อที่3ฮะยางรถ MotoGP ยางรถแข่งเนี่ยขนาดเท่าไหร่ครับ16 นิ้วหรือ 17 นิ้ว รถยนต์คุณใช้ยางขอบเท่าไหร่
17
อ๋อแล้ว MotoGP นี่มัน
17
อ้าวใช้เหมือนรถยนต์เลย
เอารถยนต์เลยง่ายๆอันนี้ไม่รู้จริงอันนี้เดา
สเปคยางนะฮะ ซึ่งเขาใช้มิชลิน
อ่าฮะ
ของ MotoGP ครับ17 นิ้วถูกต้องครับ โอ้โห
โอ้สุดยอด เอาได้สามแล้วเป็นไงล่ะ
100% เต็ม ข้อที่ 4 อันนี้ถามเรื่องใกล้ตัว
อ่าครับ
ระหว่างโอ๊ตณัฐพร พันธุ์ฤทธิ์ครับกับวาเลนติโน รอสซี่ ใครสูงกว่ากันนะ
สูสีกันน่าจะเบียดกันไม่เกิน 4-5 เซน ก็เอาเป็นผมสูงกว่าแล้วกัน
คุณ
ผม 184
โอ๊ตโค้ชโอ๊ตร้อยเท่าไหร่ 184ตอบว่า
ผมสูงกว่า
ณัฐพรสูงกว่านะฮะเป็นคำตอบที่ถูกครับ รอสซี่เนี่ย181
เพราะส่วนตัวผมมองว่าคนที่ขี่มอไซค์ทางเรียบอ่ะ
อ๋อ
ต้องหนึ่งต้องตัวเล็กบางๆแล้วก็ไม่ต้องสูงมากเพราะว่าเป็นการ
ไม่ต้องสูงมาก
control แล้วก็ให้ตัวรถกับตัวเขาเองอ่ะ smooth ไปกับเวลาลมผ่าน
โอ้โห วิเคราะห์ถูกต้องด้วย
วิเคราะ ห์ถูก
วิเคราะห์ถูกต้องด้วยนะรอสซี่ถือว่าเป็นนักบิดที่สูงคนหนึ่งใน
<laughs> ครับ
MotoGP ข้อสุดท้ายครับในปี 2003 ครับปีที่ณัฐพรคว้าแชมป์ซีเกม
อ่า อ่า
ยิงประตูด้วย
ครับ
ถามว่าปีนั้นครับใครเป็นแชมป์โลก MotoGP ครับระหว่างวาเลนติโน รอสซี่หรือนิกกี้เฮเดน
คือทั้งเฮเดนทั้งลอสซี่เนี่ยเขาเก่งทั้งคู่เลยนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเป็นยุคที่ผมชอบแล้วกันผมก็น่าจะเอาไปที่ลอสซี่มากกว่า
ตอบว่ารอสซี่ครับปี 2003 แชมป์โลกถูกต้องครับ 5 คะแนนนะครับยุคนั้นต้องบอกเป็นยุครอสซี่ครองความยิ่งใหญ่คว้าแชมป์ติดต่อกันต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะใน
รุ่งเรือง ใช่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 
GP Race Access Challenge ที่ ทำ 100% เต็มก็มีของรางวัลมอบให้จาก
โอ้ขอบคุณมากครับ
Yamaha Thailand Racing Team นะเอาละครับวันนี้ขอบคุณโค้ชโอ๊ตณัฐพร พันธุ์ฤทธิ์มากนะครับกับเรื่องราวของรถ2ล้อที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ ครับผม ครับ